มันอยู่ที่การจัดวางน้ำครับ
กระเพื่อม
เรียบร้อย
เฮ้ย
เรียบร้อย
หมดแล้ว มัน โอ้ตายแล้ว
ติดอ่าง Channel
สวัสดีครับวันนี้พบกับติดอ่าง Challenge ครับวันนี้เราจะมาเล่น challenge เติมน้ำลงในโถใครเติมล้นโดนครับ
โดนอะไรอ่ะ
โดน เดี๋ยวไปดูท้ายคลิป
อ้าวได้
อ่ะ
มันส่งน้ำพระเลย โอ้แก้วแรกก็ไม่น่าลีลาหรอก
ซะหน่อยซะหน่อย
สงกรานต์ปีนี้ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันกระชอกอย่างนี้ได้ไหมมัน
ได้
แก้วโอเค
ไม่จำเป็นที่จะต้องเต็มแก้วใช่ไหม
แรกๆมึงเต็มแก้วให้น้ำมันได้เต็ม
ใช่ครับแรกเต็มแก้วก่อน
เนี่ยไอ้คนสุดท้ายเลยต้องมึงเตรียมตัวโดนได้เลย ถ้า
เหี้ยแล้ว
ใกล้แล้วเนี่ย
ใกล้แล้ว
เฮ้ยบอกให้ตรงเนี้ยเริ่มตั้งแต่พี่ปูอ่ะเตรียมได้เลย ตั้งแต่พี่ปูอ่ะเตรียมได้เลยจวยไปเต็มพิกัดไป
เต็ม
แก้วไปมึงดู
ทำไมนั้นมึงโดนนะ
ไม่งั้น
ไม่ได้แล้วแต่ไอ้ตัว
กูบอกให้วนมามึงได้นะ
ไม่ได้
วนมามึงได้นะ
ก็เกือบนะก็เกือบ
ไม่มีทางบอกเลย
เร็วเหมือนกันนะว่าไปนะ
โอ้อีกตั้งเยอะ โอ้ตายแล้ว ผมบอกเลยใครต่อผมตาย ผมบอกเลยแค่นี้
เอาระวังโดนเองนะพี่
บอกเลยใครต่อผม
ดู
ต้องหมดแก้วนะ
ดู
โอ้โห ใครต่อผมตาย
ก็คือต้องหมดแก้วนะ
ต้องหมด
ตักมาเท่าไหน
ต้องหมดใช่
มึงตายก่อนกูว่า
ผมว่าพี่โดนเชื่อผมดิ ผมว่าพี่โดนเอ้ยใจ
มีอึด
เฮ้ยไม่ได้ดูดิ
เราก็มีเนี่ย
อันนี้ไม่
เฮ้ยมันหยดนะพี่แล้วไม่ได้มันหยดเองเมื่อกี้
ไม่ได้
มันหยดเองครับ
ทำไมเป็นคนขี้โกงอะไรอย่างนี้วะ
สองคนพอกัน
เช็คก่อนกูเช็คก่อน
โอเคไหม
ได้จวยสัตว์มึงเอาสนุก
กูว่าให้จวยนี่แหละดู
เฮ้ยไอ้จวย
จวยนี่แหละ
ไอ้จวยมึงโดนแน่
บังกล้องกูลืม
ไอ้จวยโดนแล้ว
ล้นล้น หมด ไม่ได้
ข้างนู้นดูข้างนู้นดูข้างนู้นยังไม่หมดดูข้างนู้น
ไอ้จวยหมด
เยอะไม่ได้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยได้ว่ะ
ไม่แน่ไม่แน่อาจจะกูก็ได้
ปูวาแหวนไม่ถึงผมบอกเลย
โอ้ยตรงนี้มันปิ่มแล้ว
ไปแล้วข้างนี้จะล่วงแล้วข้างนี้มาแล้ว
เฮ้ยดูดิ ดูน้ำดิ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
น้ำหรือเยี่ยวมด
โอ้โหก็ตักมาแล้วอ่ะ
โอ้ตักแล้วไง
มีน้ำด้วยเหรอ
มี
โอ้ตายเลย
โอ้ยสองหยดเองอ่ะ
อ๋อผมตอบพี่เนียว
ใช่
ตอบพี่แหวน
เฮ้ยเฮ้ยดูเฮ้ยดูเฮ้ยเฮ้ยดูดูดู
อ๋อ
ไป
ตาใครมันนี่เนี่ยแหละ
รอดแล้ว
อยู่ที่มือนิ่งหรือเปล่า
เย้ย
รอดแล้ว
ไอ้นิก
อย่าบอกว่าวนมาหากูอีกนะ
เฮ้ย ได้เหรอเนี่ย
นะหยดกันไปเรื่อยแหละ
ผมเชื่อ
ว่ามึง
ว่ามึงไอ้จวย
ผมเชื่อปาฏิหาริย์
ดูข้างนู้นมันจะออกข้างพี่วาน
เฮ้ย
มันยังไม่หมด
อย่าให้หมดอย่าให้หมด
พี่ว่าไปนี่
ไอ้จวย ไอ้จวย
เดี๋ยวพี่
ไม่โดนไม่โดนไม่
พี่โดนนะ ไม่หกไม่หกเชื่อผมดิ
ยังไม่หมด
ไอ้เหี้ยใครตอบวะ
รัด
อุ้ย
เฮีย
แล้วลงแรงซะด้วย
ว่าใช่ ช่วยรอดูเลย
แอนดีๆค่อยๆ
ค่อยๆมึงสั่นอะไรกันอะ เอา
เดี๋ยวเขา
เฮ้ย
ยังไม่หมดแก้ว
มึงไม่ต้องให้ลมหายใจไอ้สัตว์กูรู้หรอก
อีกทีนึงออกแล้ว
หมดแล้วอ่ะ
เฮ้ย
มันอยู่ที่การจัดวางน้ำครับ
เขาเบื่อม
เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
หมดแล้ว
มันมา เฮ้ยที่มั่นใจว่ะ
ยังว่ะ
แม่งได้ว่ะ ไปยัง
เฮ้ยเห็นนะ
ดอกสุดท้ายเนี่ยกูว่ามา
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยร้อนร้อน
ยัง
เอารถนี่ไหลแล้วไหลแล้ว
เรียบร้อย
ไหลเลยไหลเป็นทางเลยนี่
ไหนไหน
ไหลเป็นทางเลยนี่
โอ้
จบครับ
ย
ไหลเป็นทางเลย
ทุกอย่างจบครับ
ไปไหนวะน่ะ
เอออะไรนั่นโดนแน่
หมายใช่ปะ
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ เออ ไอ้เหี้ยได้
เฮ้ยทำไมทุกคนตีแม่นวะ
เออดีนะ อันนี้ข้าง
ไอ้เหี้ยดอกที่ปู่กับพี่วาอย่างเงี้ย
แล้วที่เดียวกันด้วยเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องติดอ่าง Channel ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่
เฮ้ยอีกช่องทางหนึ่งอะไรอ่ะ ที่เด็ดเลยอ่ะที่เด็ดอะ ที่เด็ดเลย
อยู่อะไรอยู่อะไร
ยูไลค์ครับผม YouTube อย่าลืมไปกด ติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ด้วย เพราะว่า จะครบหมื่นแล้ว ติดอ่าง Channel